เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกโห่หนักเลยกับเกมที่เขานั้นมาเยือนลิเวอร์พูลทำไมนะครับแฟนหงส์นั้นถึงจงเกลียดจงชังเขาเหลือเกิน ทั้งที่นะครับมีนักเตะหงส์หลายคนนั้นก็ย้ายทีมไปนะครับแต่ก็ไม่ได้โดนเกลียดขนาดนี้ บางคนย้ายไปมาดริดด้วยซ้ำนะครับก็ยังได้รับเสียงชื่นชมในฐานะตำนานของทีม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ X Over Football และสวัสดีแฟนคลับลิเวอร์พูลทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเปิดบ้านรับการมาเยือนมาดริดและชนะไปได้1-0นะครับมันก็มีเรื่องผลสกอร์เรื่องฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลมากมาย แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นโฟกัสมากที่สุด และก็น่าจะแย่งความน่าสนใจไปเยอะเลยนะครับสำหรับเด็กหงส์หลายคนคงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับการมาเยือนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตเด็กลูกหม้อของลิเวอร์พูลนะครับที่ย้ายไปมาดริดนะครับในฤดูกาลนี้ ซึ่งแน่นอนว่านะครับการมาของเทรนต์นั้นหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการมาครั้งนี้จะเป็นในรูปแบบไหนกันนะ จะมีแฟนบอลนั้นยังคงสนับสนุนตบมือให้กับเทรนต์หรือเปล่า หรือจะเรียกเสียงโห่นะครับจากเด็กหงส์สำหรับเทรนต์ซึ่งแน่นอนว่าก็เดาไม่ยากนะครับว่าสรุปแล้วนะครับการมาครั้งนี้ของเทรนต์นั้นเขามาในฐานะนะครับนักเตะมาดริดและก็ถูกแฟนหงส์นั้นโห่มากมายเลยนะครับโห่ตั้งแต่มีการวอร์มแล้ว หรือแม้กระทั่งเรียกชื่อนะครับแล้วก็ลงมานะครับก็โห่ดังด้วยนะ และทำไมกันนะครับแฟนหงส์นั้นถึงนะครับโห่ในตัวของเทรนต์ขนาดนี้ ทั้งที่จริงแล้วมันก็มีหลายเคสหลายกรณีเลยนะครับที่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่ย้ายออกไป แต่ก็ไม่ได้รับเสียงโห่ขนาดนี้นะครับนักเตะบางคนย้ายไปมาดริดเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างกรณีนะครับอย่างแม็กมานามานก็ได้นะครับที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วก็ไปมาดริดด้วยนะครับแต่นะครับกลับไม่ได้โดนด่านะครับหรือว่าโดนแฟนหงส์นั้นเกลียดชังนะครับเทียบเท่ากับเทรนต์เรามาหาคำตอบกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 19 บาท หรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย แอดไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืมแอดไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเทรนต์อาร์โนลด์นับได้ว่าเป็นนักเตะ1คนนะครับก่อนหน้าที่ย้ายไปมาดริดละกัน เป็นนักเตะที่แฟนหงส์หลายคนนั้นสนับสนุนในตัวของเขามาโดยตลอดเลย ถึงแม้ว่าเทรนต์นั้นนะครับอาจจะถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ละกันนะครับจากกูรูหลายคนจากแฟนบอลทีมอื่นว่าเทรนต์นั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ่อในเรื่องเกมรับมากๆเลยนะครับคือเอานักเตะที่มีความเร็วสูงมีการเลี้ยงบอลดีเทรนต์นั้นมักจะเอาไม่อยู่ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับแต่แฟนหงส์หลายคนนั้นนะครับก็ต่างสนับสนุนในตัวของเทรนต์ต่างแก้ต่างให้เทรนต์นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันล้วนแล้วแต่นะครับเป็นความรักของเด็กหงส์ละกันที่มีให้กับเทรนต์นะครับเจ้าหนูคนนี้นะครับที่ขึ้นมาจากเยาวชน จนกลายเป็นผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมและพาลิเวอร์พูลนั้นคว้าแชมป์มากมายนะครับในยุคสมัยของเขา แต่ก็นั่นแหละการย้ายทีมนะครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับไปมาดริดนั้นนะครับมันเป็นการย้ายทีมนะครับที่ทำร้ายใจแฟนหงส์ค่อนข้างมากเลยนะครับด้วยหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในตัวของเทรนต์เองหรือเรื่อง story ต่างๆของเขานะครับที่แฟนหงส์นั้นรับไม่ได้ อย่างแรกเลยเทรนต์นั้นนะครับเป็นนักเตะที่แฟนหงส์นั้นก็คาดหวังเลยว่าเขาคนนี้แหละจะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันคนใหม่ของทีมนะครับต่อจากยุคของฟานไดเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ได้มีการมอบตำแหน่งรองกัปตันทีมให้กับเขานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไอการมอบตำแหน่งนี้ให้กับเทรนต์นั้นเนี่ยหลายคนก็ยังคิดว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะในตัวของเทรนต์นะครับในการขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมแต่ทุกคนนั้นนะครับก็รักในตัวของเทรนต์และก็เข้าใจได้ว่าเทรนต์เป็นลูกหม้อของทีมก็ยังพอมีความเหมาะสมอยู่ถ้าจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวเด็กเนี่ยมันก็โตขึ้นมันก็ดีเองและเดี๋ยวจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมนะครับในฐานะผู้นำของทีมได้ซึ่งเอาจริงเทรนต์ตอนเป็นรองกัปตันเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ได้มีวี่แววขนาดนั้นว่าพี่แกจะขึ้นมาเป็นกัปตันที่ดีของลิเวอร์พูลได้แต่ส่วนสำคัญเลยเนี่ยมันก็เคยมีบทสัมภาษณ์ของเทรนต์กับการที่เทรนต์บอกแหละว่านะครับการที่ซื้อตัวเขาได้นั้นเนี่ยมันเป็นการซื้อตัวได้นะครับเพียงแค่การเล่นเกมฟุตบอลเท่านั้นแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่สามารถซื้อได้และเขานั้นนะครับมีความใฝ่ฝันอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันของทีมซึ่งแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็กำลังปูทางกับเทรนต์ไงกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นมอบตำแหน่งรองกัปตันคือถ้าลิเวอร์พูลจะมีกัปตันคนใหม่ก็จะเป็นเทรนต์ต่อจากยุคฟานไดนั่นแหละแต่เทรนต์นั้นกลับเลือกทิ้งสิ่งนี้ไปทั้งหมดเลยกับความฝันของตัวเองที่เขานั้นได้พูดมาเพราะเทรนต์นั้นได้ตัดสินใจในการย้ายไปมาดริดนะครับแบบ free agent นะครับซึ่งโอเคแหละภายหลังเนี่ยก็คือจะเป็นการซื้อไปนะครับ10 ล้านยูโรแต่มันเป็นการซื้อไปเพราะว่ามาดริดนั้นอยากจะได้ตัวก่อนนะครับไปเล่นฟุตบอลนะครับสโมสรโลกนะครับแต่เอาทั้งแง่ความเป็นจริงเนี่ยก็คือเป็นการย้ายฟรีมากกว่านะครับส่วนนั้นเป็นค่าตรงส่วนต่างเท่านั้นซึ่งแฟนหงส์นั้นค่อนข้างไม่พอใจในสิ่งนี้นะครับอย่างแรกเลยเทรนต์นั้นนะครับเป็นเด็กปั้นสโมสรมาการที่เทรนต์จะย้ายออกไปนั้นก็ควรนะครับจะเป็นการย้ายออกไปนะครับด้วยค่าตัวนะครับที่เหมาะสมนะครับกับฝีมือของเขาหน่อยคือแน่นอนว่านะครับหากเทรนต์นั้นเลือกในการต่อสัญญากับลิเวอร์พูลและยึดเจตจำนงของตัวเองที่ชัดเจนว่าเดี๋ยวเขานั้นต้องการย้ายทีมนะครับไปมาดริดนะครับซึ่งเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็พร้อมจะปล่อยนักเตะนั้นไม่อยากจะอยู่มันก็แฟร์นะครับ win-win ทั้งสองฝ่ายแต่ประเด็นเลยเนี่ยเทรนต์กลับไม่ทำในสิ่งนั้นนะครับเทรนต์เลือกที่จะย้ายไปฟรีเพราะว่าต้องการนะครับได้ส่วนต่างนะครับจากเงินที่มหาศาลในการเซ็นฟรีนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับทำให้แฟนหงส์หลายคนนั้นไม่พอใจกับประเด็นนี้เกี่ยวกับเทรนต์และอีกหนึ่งอย่างนะครับกับการที่เทรนต์นั้นค่อนข้างดึงเชงพอสมควรเลยว่าตนเองนั้นจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหรือจะย้ายทีมโอเคในใจของเขานั้นอาจจะคิดไว้แล้วว่าผมเนี่ยย้ายทีมแน่นอนแต่เลือกที่ไม่ประกาศหรือว่าพูดอะไรทั้งสิ้นเลยต้องรอจนถึงช่วงท้ายนะครับของการที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกรู้สึกว่าจะเป็นช่วงคว้าแชมป์ไปแล้วแต่ประเด็นเลยเนี่ยมันควรจะประกาศก่อนหน้านี้นะครับให้แฟนหงส์หลายคนนั้นเข้าใจว่านักเตะนั้นจะย้ายทีมซึ่งถ้ามันมีการจริงใจมากกว่านี้นะครับคือความจริงใจต่อแฟนหงส์ว่าเดี๋ยวผมย้ายแน่นอนนะมันจะเป็นอะไรที่ลงตัวและ perfect มากกว่านี้ดีกว่ามาหักหาน้ำใจนะครับมาพูดในช่วงท้ายนะครับคือในใจของเทรนต์เองเนี่ยต้องการจะย้ายมานานแล้วนะครับจากสิ่งต่างๆที่เราได้รับรู้แต่มาพูดในช่วงท้ายนะครับโดยการที่พยายามปั้นหน้าว่าตนเองนั้นเนี่ยยังอยากจะอยู่ต่อนะเดี๋ยวรอตัดสินใจก่อนทั้งที่จริงเนี่ยก็คืออยากจะย้ายไปแล้วนะครับคือมันดูไม่จริงใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับนะครับแฟนหงส์หลายคนนะครับมันมีหลายกรณีแหละนะครับที่นักเตะนั้นอยากจะย้ายอยู่แล้วก็มีการแจ้งไปเลยอย่างเช่นกรณีของเกฮีอย่างเงี้ยของคริสตัลพาเลซนะครับเกฮีก็บอกชัดเจนว่าเขานั้นจะหมดสัญญาและเขาไม่ต่อสัญญาแล้วนะถ้าทีมจะขายก็ขายเขาได้เลยนะครับซึ่งเนี่ยมันเป็นความจริงใจ ซึ่งถ้าลิเวอร์พูลรู้นะครับว่าเทรนต์จะยังไงต่อเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นก็เลือกได้นะครับอาจจะขายเทรนต์เลยนะครับฤดูกาลก่อนหน้านี้อย่างน้อยได้เงินมา หรือจะเก็บเทรนต์ไว้นะครับใช้จนหมดสัญญาก็ได้นะครับมันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะได้ประโยชน์มากกว่าในสิ่งที่เทรนต์ทำแล้วก็มันมีหลายกรณีด้วยนะครับกับการที่พี่ชายของเทรนต์นั้นเนี่ยพยายามนะครับจะดึงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะครับซึ่งมันเป็นสื่อเป็นนัยยะอยู่แล้วว่าเทรนต์นั้นอยากย้ายไปมาดริดเนี่ยนานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีนะครับที่เขาแอบไปเรียนภาษาสเปนและเปิดตัวมาก็พูดภาษาสเปนแบบคล่องเลยมันมีหลายจุดเลยที่เทรนต์นั้นนะครับน่าจะแอบคุยกับมาดริดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับนั่นแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนหงส์นั้นไม่ค่อยพอใจนะครับในตัวของเทรนต์และด้วยแล้วกันนะครับมาย้ายทีมในช่วงโซเชียลด้วยนะครับที่มันร้อนแรงขนาดนี้มีการขุดมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่แปลกที่แฟนหงส์นั้นจะไม่พอใจอีกทั้งนะครับการย้ายทีมของเทรนต์นั้นไปมาดริดในยุคสมัยนี้ของลิเวอร์พูลนะครับเราต้องยอมรับว่าหากทีมไหนนะครับเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลแบบคู่แข่งสุดๆเลยในยุคสมัยนี้ในการเล่นนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็คือมาดริดนั่นแหละนะครับเพราะลิเวอร์พูลนั้นพ่ายกับมาดริดไป2ครั้งนะครับในเกมนัดชิงมันเหมือนกับว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็คือเสียนักเตะคนสำคัญของทีมไปให้กับคู่แข่งของตนเองอย่างมาดริดในยุคนี้มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่แฟนหงส์หลายคนนั้นจะไม่พอใจนะครับในกรณีของเทรนต์และเทรนต์เลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ตกต่ำเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลนั้นกำลังประสบความสำเร็จนะครับจุดนี้แหละเป็นอีกหนึ่งจุดที่แฟนหงส์นั้นรู้สึกไม่โอเคเลยคือนักเตะถ้าย้ายออกไปในช่วงที่ลิเวอร์พูลตกต่ำก็เข้าใจได้นะครับไปต้องการนะครับไปล่าแชมป์ไปล่าความสำเร็จแต่นี่ลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วนะครับแต่ทำไมต้องย้ายไปมาดริดมันเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ใช่ทีมนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเทรนต์เป็นมาดริดมากกว่าที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขามันไปย้อนแย้งกับบทสัมภาษณ์ของเขาทั้งหมดทั้งมวลว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นสโมสรในฝันเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาและนี่แหละเป็นประเด็นที่สำคัญทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นนะครับทำไมนะครับถูกโห่เหลือเกินแฟนหงส์นั้นรู้สึกไม่โอเคในตัวของเขามากที่สุดเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่เกิดประเด็นดราม่าแฟนหงส์จะไม่โห่แฟนหงส์จะไม่อะไรในตัวของเทรนต์เลยหากเขานั้นมีความจริงใจนะครับให้กับนะครับสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่านี้นะครับอย่างที่พูดว่าอยากย้ายก็บอกมาตรงๆเลยตั้งแต่แรกนะครับไม่มีการคุยลับหลังกับมาดริดหรือทำไงก็ได้นะครับให้แบบว่ารักษาน้ำใจแฟนหงส์ให้ได้มากที่สุดไม่ใช่เป็นการตัดแบบนี้เลยนะครับนี่แหละเป็นส่วนสำคัญเลยเกี่ยวกับประเด็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับและทุกคนที่เห็นบ้างครับการที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับสูญเสียเทรนต์ไปให้กับมาดริดเนี่ยทุกคนยังเสียใจอยู่หรือเปล่านะครับรู้สึกโอเคหรือไม่หรือเข้าใจในตัวของนักเตะก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะผมเชื่อว่าก็จะมีบางส่วนนั่นแหละที่เข้าใจในตัวของเทรนต์นะครับว่าย้ายนะครับเป็นวิถีนักฟุตบอลแต่บางส่วนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องย้ายไปมาดริดด้วยก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ